อ่ะทีนี้ ขั้นตอนที่สี่ นะครับขั้นตอนที่สี่ก็คือเรื่องของการ อันนี้เรื่องการประกอบเป็น skill matrix ละให้เห็นเป็นหน้าตาการจัดทำ skill matrix แต่ว่าใช้คำ word ได้ว่า mapping คือการ mapping ก็คือการ การลงมานะฮะ เอาลงมาตารางว่างั้นเถอะนะฮะนะครับ skill matrix ก็หน้าตาแต่ละที่ก็จะออกแบบ ไม่เหมือนกันทักทีเดียวแต่ว่าก็จะมีความคล้ายกันในหลักการนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยตาราง skill matrix ก็เราจะมีสองด้านเนี่ยด้านหัวข้อนะซ้ายมือเนี่ยนะเมื่อกี้ก็เอามาจากเมื่อกี้นี่แหละว่าแผนก ตารางนิดหนึ่งตาราง skill matrix เนี่ยจะต้องเป็นแผนกแผนกไปหรือเป็นรายหน่วยงานไปอันนี้คือ skill matrix ของแผนกอัตรากำลังสรรหาเห็นไหมครับปีหกสี่ผมใส่พศไว้เพราะว่าบางทีปีหกห้ามันถูกเปลี่ยนนะเปลี่ยนทักษะใหม่หรือเปลี่ยนคนใหม่นะครับก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงนะครับก็จะมีทักษะรายการรหัสแล้วก็หัวข้อเห็นไหมฮะหัวข้อที่เราพูดถึงเมื่อกี้คือ ศูนย์จุดสี่ นะครับซ้ายมือนะก็คือเรื่องการสัมภาษณ์เพื่อคัดเลือกก็มีหัวข้ออื่นใส่มาให้เรียบร้อยแต่หัวข้ออื่นผมไม่ได้ตัวยกตัวอย่างรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นก็หลักการเดียวกันก็มาใส่ชื่ออะไรครับ แผนกสรรหาเนี่ยก็คือใส่ชื่อตั้งแต่หัวหน้าแผนกมาเลยนะนายสมชายใจดีนะครับแล้วก็มาสมศักดิ์เนี่ยแล้วผมเองเนี่ยออกแบบบางองค์กรก็ไม่ได้ทำนะฮะแต่ผมคิดว่าต้องทำที่เป็นประโยชน์ก็คือ เอ่อก็คืออะไรครับมีทักษะที่คาดหวังก็คือทักษะที่เอ่อเรากำหนดว่าตำแหน่งนี้ต้องมีทักษะได้ระดับคะแนนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อะไรนะฮะมีความทำได้คือ actual นะภาษาอังกฤษคือ expected แล้วก็ทำได้คือ actual คือทำจริงคุณมีทักษะจริงๆเท่าไหร่เป็นไปตามที่กำหนดไหมแล้วก็เพิ่มตรงนี้มาคือวิธีการพัฒนาว่าเราจะพัฒนาก็อย่างไรคือผมอยากให้ one stop service อะแผ่นเดียวเนี่ยจบเลยไม่ใช่มันต้องมีพัฒนาต้องไปอีกแผ่นหนึ่งอะไรวุ่นวายไปหมดอันนี้คือกำหนดให้เห็น one stop service เลยเพราะนั้นนะถ้า worksheet worksheet ที่เดียวเนี่ยเรารู้เลยนะตั้งแต่เรื่องของ กำหนดว่ามีหัวข้ออะไรที่ต้องเป็น skill บ้างนะมีระดับเท่าไหร่นะใครใครบ้างระดับเท่าไหร่ทำได้ถ้าประเมินแล้วได้เท่าไหร่แล้วก็พัฒนาด้วยวิธีอะไรนะครับถ้าอยู่ในนี้เราก็จะเห็นเป็นบัญชีคุมหรือที่เราเห็นทั้งหมดนะครับของพนักงานทุกๆคนในแต่ละแผนกเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขนาดว่าให้ใส่ชื่อไปได้เลยเพราะว่าอันนี้มันจะได้เห็นชัดเจนว่าเออถ้าใส่เฉพาะตำแหน่งบางทีก็ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ individual อันนี้เป็นรายบุคคลละนะต้องรู้ว่าพนักงานเราในแผนกนี้มีอยู่ ห้าคนแต่ละคนเนี่ยนะครับอาจารย์สี่คนแผนกนี้นะผมสมมุติมาสี่คนแต่หัวหน้าแผนกนะเจ้าที่อาวุโสคือ เอช อาร์ อาวุโสนะฮะ senior แล้วก็มาเจ้าที่บุคคลแล้วก็นะสมชาติหลังสุดนี้ก็คือเจ้าที่บุคคลอาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่หรือมาอายุงานน้อยเป็น sub staff นั่นเองนะครับเห็นไหมครับก็มีระดับคะแนนที่คาดหวังนะครับใส่มานะสี่สามอะไรเงี้ยก็เหมือนกับที่เราทำสัญลักษณ์ไว้เพราะฉะนั้น แต่ละตำแหน่งมันไม่จำเป็นต้องเท่ากัน อยู่ที่อาวุโสอยู่ที่ภาระงาน แต่บางองค์กรก็กำหนดเท่ากันหมดเลยเอาสี่หมดเลยก็แล้วแต่แต่มันไม่ได้ภาวะความเป็นจริงอ่ะเพราะว่าเด็กๆใหม่ๆเนี่ยโอ้โหเราคาดหวังถึงสี่เลยเหรอบางทีเขาก็เพิ่งมาใหม่ได้ปีสองปีเองนะเจ๊เนี่ยนะครับเอาสักสองสักสามก็พอมั้งแล้วก็ปีหน้าค่อย up นะครับ skill matrix เนี่ยไม่ได้หมายว่าปีหกสี่แบบนี้ปีหกห้าก็แบบนี้ มันอาจจะต้องถึงว่า skill เดียวกันมันอาจจะต้องมีการ up คะแนนก็ได้ เพราะทุกคนคะแนนสูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่สุดท้ายปลายทางก็อยู่ที่สี่นะครับ อยู่ที่สี่ ถ้ามีคนถามผมอีกจะถามผมรู้ ถ้ามุดได้สี่หมดทุกคนทำไง เอามันก็ดีนะครับ แต่แล้วทำไงอาจารย์ ก็เปลี่ยนนะครับ skill นี้ก็ยกเลิกไป ไม่ยกเลิกหรอก เราก็ถือว่าทุกคนมี skill แล้ว เราก็ไป reskill ใหม่เขาเรียก reskill หรือเพิ่ม skill หรือ add skill ใหม่เข้ามา ไปหาทักษะที่มันเป็นทักษะอื่นๆนะฮะที่ยังไม่ได้เอามา เพราะฉะนั้นเราบอกว่าเราโฟกัสสักเจ็ดทักษะก่อนมันอาจจะมีทักษะอื่นที่เรายังไม่ได้วิเคราะห์แล้วก็อาจยังไม่ได้เอามาเพราะว่าอาจจะ สำคัญน้อยกว่า หรือในโอกาสปีต่อๆไป มันอาจจะมีทักษะที่เพิ่มเติมเข้ามาที่ต้องควรมีก็ได้ไปวิเคราะห์หามาเพิ่ม แล้วก็มาใส่แทนก็ได้ครับ นะครับ โอเคนะพอจับ mapping อย่างเงี้ยข้างบนเนี่ยมีนิดหนึ่งนะครับ อันนี้แล้วเป็นทางเลือกผมเองเนี่ย คิดว่ามันควรจะ one stop นะบางที่ก็ไม่มีนะ ก็คือเรื่องของการกำหนด อันนี้เกณฑ์อธิบายทักษะก็คือจะได้ไม่ต้องนึกนะฮะหนึ่งในตัวไม่มีทักษะอันนี้ก็เหมือนกับมาตรฐานทักษะเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะฮะตรงเนี้ยนะครับเห็นไหมฮะเราก็ยกมาใส่เลยซ้ายมือตรงนี้เพื่อจะบริการลูกค้าของเราคือพวกพนักงานพวกผู้บริหารหรือหัวหน้างานทั้งหลายเนี่ยเขาจะได้เห็นเป็นง่ายๆไม่ต้องไปเปิดดูเยอะแยะนะครับ ทีนี้ วิธีการพัฒนาเนี่ยเป็นทางเลือกนะครับ อักษรย่อนะ โอ เจ ที ผมใช้ โอ จี โอ เจ นะ in-house in public public training นะส่งไปอบรมข้างนอกออนไลน์นะเป็นอบรมออนไลน์นะเดี๋ยวนี้เป็นออนไลน์ฟรีเยอะนะอย่างเราเนี้ยก็ออนไลน์ถูกไหมหรือว่าของมหาวิทยาลัยก็มี certificate ด้วยถูกไหมครับหรือว่า coaching หรือเป็น ไอ ดี พี มี mentor มีระบบพี่เลี้ยงมี job enrichment คือการเพิ่ม ความยากให้งาน job enrichment คือเพิ่มปริมาณงานให้เยอะขึ้น ก็ก็เป็นดีไซน์ซึ่งเป็น option อย่างดีก็มีแต่ผมแนะนำว่ามีคนมี แต่ว่าวิธีการพัฒนาอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้ บางองค์กรก็โฟกัสไม่กี่เรื่องแต่ที่ต้องมีแน่นอนคือ โอ เจ ที นะครับ อันนี้อาจจะต้องมีนะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าต้อง โอ เจ ที เดียว เพราะ โอ เจ ที ส่วนใหญ่จะใช้นะใช้ระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งเพราะว่าต้องเข้าอบรมใช่ไหมฮะ โอ เจ ที อบรมนี่คือ โอ เจ ที นะครับ แต่ถ้าระดับสองระดับสามเนี่ยบางทีต้องอาจจะเป็นการทำ ไอ ดี พี ก็ได้นะ Job Enrichment Enlargement หรือส่งไปเรียนเพิ่มเติมก็แล้วแต่ นะครับ ซึ่งอาจจะมีวิธีอื่นๆ เพราะนั้นก็อาจจะมีทางเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นมาอันนี้เลยขั้นตอนที่ห้าก็คือว่าเมื่อเรา mapping กำหนดทุกตำแหน่งทุกแผนกเรียบร้อยทุกคนของพนักงานแล้ว เราก็เอา worksheet นั่นแหละมา ให้พนักให้ผู้บริหารหรือหัวหน้างาน ใส่คะแนนหรือหยอดคะแนนว่าทำได้เท่าไหร่เห็นไหมครับนะทำได้ นะสอดคล้องกันไหมสีเดียวกันไหมเลขเดียวกันไหมท่าน แล้วก็วิธีพัฒนาไหนที่ได้ทำได้ก็เป็นก็ทึบไปก็คือไม่ต้องพัฒนานะสี่ได้สี่เนี่ยไม่ต้องนะฮะก็อันนี้เป็นไงฮะสามได้สองนะครับนะดูรูปภาพก็รู้ก็ต้องไป โอ เจ ที นะเพราะนั้นเนี่ย คนนี้ต้อง โอ เจ ที อันนี้ต้องเป็น Public อะไรเงี้ยผมก็หยอดหยอดไป make make ขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะต้องมีเรื่องของการประเมินมีติด gap คะแนนเท่าไหร่ต้องต้องทำเป็นตัวเลขให้ได้ต่อปริมาณถ้าถ้าเทียบพนักงานแต่ละคนเราจะเห็นได้นะครับพนักงานมีสี่คนคนไหนติด gap มากสุดคนที่สองนะครับสมศักดิ์รักดีเห็นไหมสิบเจ็ดลบสิบเจ็ดจุดแปดหกแปลว่าอะไรครับติด gap เยอะสุดคือ gap โดยเฉลี่ยของทักษะทั้งเจ็ดเรื่องนะครับแต่ละติดมั่งไม่ติดมั่งเนี่ยนะ gap ก็คือไม่ได้ตามกำหนดที่กำหนดนะครับค่าที่กำหนดก็ติด gap เยอะคนไหนติด gap น้อยสุดเอาหัวหน้าแผนกครับติดลบสิบแต่ก็ยังติด gap อยู่นะถือว่า gap เยอะนะรวมเฉลี่ยทั้งแผนกติด gap ไปลบ สิบสี่จุดสองเก้า ขวามือสุดเห็นไหมครับ นะโอเคแล้วก็ทักษะเฉลี่ยรายข้อนะครับอ่าเราก็ไปดูขวามือเลยครับเอามาบวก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 กันนะทักษะเฉลี่ยรายข้อการพยากรณ์นะครับขวามือสุดนะครับข้อหนึ่งเนี่ยก็ได้ หกสิบสองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เอาทั้งสี่คนมาเฉลี่ยกันแปลว่าทักษะไหนอ่อนสุดครับทักษะเรื่องปฐมนิเทศพนักงานใหม่ได้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับทักษะไหนดีสุดครับของแผนกนี้ก็คือทักษะสามก็คือการทำ สื่อสารช่องการรับสมัครได้ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับเราจะเห็นปัญหาเราจะเห็นภาพหรือตรงนี้เขาเรียกว่า training need เลยนะครับว่าทักษะไหนมีปัญหาในภาพรวมหรือรายบุคคลนะครับเฉลี่ยทั้งแผนกนี้อาจจะเป็น เค พี ไอ ของหัวหน้าแผนกได้เลยนะครับว่า ทักษะเฉลี่ยทั้งหมดนะฮะเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยได้ หกสิบสามจุดสามเก้า ในสีน้ำเงินตรงนี้ที่ผมวงแปลว่าอะไรครับโอ้โหยังไม่ค่อยดีอะทักษะเฉลี่ยของบุคลากรทั้งแผนกได้ หกสิบสามจุดหกสามเก้า เองนะครับเราจะตั้ง เค พี ไอ เลยครับว่าทักษะเฉลี่ยของ ทุกแผนกหรือหัวหน้าแผนกเนี่ยจะต้องมีทักษะ skill skill ทักษะเฉลี่ยทักษะเฉลี่ยหรือ skill เฉลี่ยต้องไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ แต่ว่าเขาตก เค พี ไอ ไหมสามหกสิบสามเนี่ยตกนะ นะเราวัดเป็น เค พี ไอ ได้เลยนะครับอันนี้สำคัญหรือเป็น individual เค พี ไอ ได้เลยนะฮะบางคนบอกว่าเนี่ยเป็น เค พี ไอ individual ได้เลยว่าถ้าทักษะคะแนนได้น้อยหรือติด gap เยอะเนี่ยติด gap เยอะเนี่ยแปลว่าอะไรฮะก็จะต้องมีตารางคะแนนหนึ่ง สอง สาม สี่ยิ่ง ติด gap น้อยคะแนนได้เยอะนะครับถึงติด gap มากคะแนนได้น้อย ก็ก็ไปเล่นได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะโยงการประเมินทักษะกับการประเมินผลการปฏิบัติงานได้ด้วยนะครับแทนที่เราจะประเมินแบบอะไรนะ functional competency แบบที่เราไปประเมินด้วยนะฮะด้วยวิธีการเก็บ บันทึกพฤติกรรมอะไรไม่รู้อะทดสอบ ซึ่งมันก็ดีระดับหนึ่งแต่ว่ามันสู้อย่างนี้ไม่ได้ครับ อันนี้มันจะเป็นเนื้องานเลยว่างานเนี่ย แต่ละงานทักษะแต่ละเกี่ยวกับงานแต่ละงานตาม เอส โอ พี แต่ละอันเนี่ยเขาทำได้มากน้อยขนาดไหน ได้เกรดเฉลี่ยที่สูงถ้ายิ่งสูงสูงมากเนี่ยมันก็ส่งผลให้งานดีถูกไหมครับตามที่เราหลักการพูดไว้แล้วพฤติกรรมดีงานก็ดี ทักษะดีก็ส่งผลต่อพฤติกรรมดีนะครับเพราะฉะนั้นมาตรฐานงานก็สูงขึ้น ตรวจสอบ ไอ เอส โอ มาผมมอบให้ลูกค้ามาดูโอ้โหเยี่ยมมากเลยคุณมีระบบการการันตีผลงานการส่งมอบที่ดีนะครับทำให้ลูกค้าเกิดความ พอใจอยากมาทำงานร่วมธุรกิจกับเราเพราะพนักงานคุณมี skill matrix และมีการประเมินการบริหารทักษะได้ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น worksheet ตัวอย่างของระดับทั้งฝ่ายนะฮะเห็นภาพเนาะจะทำก็ทำไม่ไม่ทำก็ได้ไม่ซีเรียสนะฝ่ายเอ่อเนี่ยฝ่าย เอช อาร์ เนาะมีสามแผนกเนาะเมื่อกี้มันแผนกหนึ่งแผนกสรรหาอาจจะมีแผนกอื่นก็เป็นแผนกอะไรฮะแผนก training กับแผนกเอ่อ เรื่องของ สวัสดิการอะไรพวกนี้นะเราก็จะได้ดูว่าแต่เอามาลงทั้งหมดถ้ามันไม่เยอะมากนะจะได้เห็นว่าเออมาเทียบ compare กันทั้งสามแผนกนี้แผนกไหนได้คะแนนเท่าไหร่ยังไงใครที่เป็นผู้จัดการฝ่ายจะได้เห็นเลยสมมติเรามีทั้งหมดยี่สิบฝ่ายในในองค์กรเราจะมียี่สิบ worksheet ใหญ่ๆเป็นแผ่น เอ สาม เลยหรือลงใน Excel ตารางเลยเราจะเห็นเลยว่าพนักงานเฉลี่ยเป็นยังไงนะฮะทักษะแต่ละฝ่ายเทียบกับแต่ละฝ่ายเป็นอย่างไรเทียบแต่ละแผนกกับแผนกนั้นๆในฝ่ายเดียวกันเป็นเท่าไหร่ นะครับอันนี้คือการบริหารจัดการแบบ Skill Matrix ซึ่งจะได้ประโยชน์มากนะครับ